สวัสดีค่ะ พบกับ Krukoy นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สระในภาษาไทยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เราไปทำเบรนยิมค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายก่อนเริ่มเรียนรู้นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เราไปทำเบนยิมกันก่อนนะคะ ในเบรนยิมชุด ตบตัก ตบมือ ตบไหล่ค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมกันแล้ว เอามือขึ้นมาค่ะ พร้อมกับร้องเพลงและทำท่าประกอบไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เริ่มค่ะ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ และสลับ และสลับกันไป และสลับ และสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆมีเวลานะคะ เด็กๆสามารถทำเบรนยิมนี้ในช่วงที่เด็กๆว่างก็ได้ค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เรามาเรียนรู้สระอากันนะคะ เรามารู้จักสระอากันนะคะ สระอา คือสระเสียงยาวค่ะ ตำแหน่งของสระอา จะเขียนอยู่ด้านหลังพยัญชนะนะคะ เช่น กออากา มออามา หออาหา ตออาตา ต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการเขียนสระอาที่ถูกต้องกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปอ่านคำและแจกลูกสะกดคำกันค่ะ ตา ตอเต่า สระอา ตอ อา อ่านว่า ตา ขา ขอไข่ สระอา ขอ อา อ่านว่า ขา กา กอไก่ สระอา กอ อา อ่านว่า กา ยา ยอยักษ์ สระอา ยอ อา อ่านว่า ยา นา นอหนู สระอา นอ อา อ่านว่า นา เรามาฝึกอ่านคำสระอากันนะคะ ตา ตอ อา ตา ขา ขอ อา ขา กา กอ อา กา ยา ยอ อา ยา นา นอ อา นา นาลิกา นอ อา นา ลอ อิ ลิ กอ อา กา นาลิกา กาแฟ กอ อา กา ฟอ แอ แฟ กาแฟ กะลา กอ อะ กะ ลอ อา ลา กะลา เมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้ว ไปทำใบงานกันเลยนะคะ